สวัสดีวันนี้วันที่ 15 วันเสาร์ที่ 15 สิงหาคม 2563 นะครับ วันนี้เราจะ แพ็คสมุนไพรนะครับ ออกไปส่งให้ลูกค้านะครับ วันนี้ อย่าลืมนะครับท่านใดที่มีปัญหานะครับ เกี่ยวกับมดลูกหย่อนตกขาวริดสีดวงนะครับไส้เลื่อนกะบังลมหย่อน มดลูกไม่กระชับ มดลูกไม่เข้าอู่น้ำเหลืองเสียความดันสูงนะครับ ตกขาวมีกลิ่นซีดนะครับ เนื้องอกในมดลูกนะครับ มะเร็งปากมดลูกนะครับ หรือมะเร็งปากช่องคลอดนะครับ ท่านใดนะครับที่มีอาการดังกล่าวนะครับ เราแนะนำสมุนไพรตัวนี้เลยนะครับ เราขายอยู่ชุดละ 950 บาทนะครับ ต้มทานดื่มน้ำนะครับ มีเอกสารวิธีทานวิธีต้มแนบให้ด้วยนะครับ เราขายอยู่ปกติถ้าลูกค้าสะดวกโอนนะครับ เราขายอยู่ที่ชุดละ 950 บาทนะครับ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกโอนเราก็มีบริการจ่ายเงินหน้าบ้านกันเลยทีเดียวก็คือบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ บวกเพิ่มชุดละ 50 บาทเป็น 1,000 บาทนะครับ สนใจก็อย่าลืมนะครับ ติดต่อสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ ที่ 084 นะครับ 749 2667 นะครับ 084 749 2667 นะครับ ภาคใต้กรุงเทพปริมณฑลนะครับ ส่งด่วน EMS ส่งวันสมมุติว่าส่งวันที่ 1 วันที่ 2 ได้รับนะครับ ส่วนภาคอื่นนะครับ ต่างจังหวัดไม่เกิน 3 วันนะครับ อย่าลืมนะครับ สนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ โอเคนะครับ เราก็จะไปส่งสมุนไพรแล้วนะครับเดี๋ยวลูกค้ารอรับได้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ที่เคยสั่งสมุนไพรจากเราไปนะครับ ขอให้ทานแล้ว อาการหายแล้วก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับ ส่วนท่านใดที่ยังไม่สั่งซื้อนะครับ ก็รีบตัดสินใจได้เลยนะครับ ส่วนท่านใดที่ไม่ได้มีอาการดังกล่าวนะครับ เรามีสมุนไพรจัดตามอาการของลูกค้านะครับ แค่โทรมาบอกเล่าอาการนะครับ แล้วก็ เป็นระยะไหนนะครับ แล้วก็เป็นมานานแค่ไหนและผู้ป่วยนะครับ มีอายุเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เคยทานสมุนไพรหรือว่าเคยรักษาที่ไหนมาบ้างนะครับ ถ้ารักษาที่โรงพยาบาลยังไม่หายเรายินดีเป็นทางเลือกสุดท้ายนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ